อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง วัตเมธานัง อาสวะ ขยาวหัง โหตุ สุติยัมปิ สุทินัง วัตเมธานัง อาสวะ ขยาวหัง โหตุ ตาติยัมปิ สุทินัง วัตเมธานัง อาสวะ ขยาวหัง โหตุ สิ่งของข้าพเจ้า ได้มาโดยความบริสุทธิ์ ขอบูชาถึงคุณพระพุทธ ขอบูชาถึงคุณพระธรรม ขอบูชาถึงคุณพระสงฆ์ จิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้พบพระศรีอาน ในอนาคตการโน้นเทิน สาธุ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 
ต่อไปรับพร ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตนินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปามจันโทปนารโสยธามณิโชติระโสยธา วิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิเตภวะอภิวาทนาสิเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วาทันติอายุวันโนสุขัง พลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภา โสเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภา เทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆ โน เวนะสดาโสติ ภวันตุเต
เดินมา เดินมา เดิน ตาไปตะเกียบ
ผมไม่ได้ขายเขาเขาอยากไปนั่งเอง
อยากจะรัก
ขยับตามนะครับขยับตาม อาจจะเลยรอบนะครับอย่าเลยรอบ ให้จำรอบตัวเองนะครับถ้าสามแล้วก็ออกเลยนะครับ
จอดเต้จุ่มเนี่ย มันเป็นก็ทันครับ ลงก่อน ลงก่อน คนลงก่อนมีเยอะแยะอยู่
ครบแล้วครบแล้วมานี่แหละครบแล้ว ครบแล้วก็ลงมา
อย่าฐานะคุณมัน
คือเข้าอยู่ลูกมา
มาแล้ว
เออ
เดี๋ยวผมยางไปนะ
ตามเข้ามานะครับ มา ได้เลยเนาะ ให้จบครบสามรอบแล้วเนาะคุณยาย
เท้าอยู่ฝั่งนี้
เคลื่อนนะครับ
มีน้ำมนต์ฝั่งโน้นนะจ๊ะ ใครจะนี่เอ่อใครจะบูชาน้ำมนต์ทางโน้นเด้อ อ๋อจ้ะใจเย็นๆเนาะ เดินทางมาไกลแล้วเราต้องแบบใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะคะ คนที่เข้ามาที่หลังนะคะ มาตรงกลางตรงนี้เลยค่ะ มาไหว้หลวงปู่ก่อนเนาะ
เข้ามาใหม่เข้ามาครับ เข้ามาใหม่เข้ามากราบ
เข้ามากราบหลวงปู่ก่อนนะคะ
โอ้มีแต่นักเรียน มีแต่นักเรียนนะครับ อ่า